ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ โชคจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงการเงินจะดีไหมนะคะ เพราะว่าคนที่เจอคลิปนี้ของอาจารย์นะ หลายๆคนนะ คุณคิดเรื่องเงินทั้งนั้นแหละนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานทั้งนั้นแหละ ความรักเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มาเปิดดวงให้เลยนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่ให้ห้าใบนะ สำหรับหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ไพ่เปิดมาดีนะคะ ก่อนรับฟังคำทำนายฝากติดตามฝากแชร์เป็นค่าครูให้กันนะคะ มาเลยเริ่มจากไพ่ใบแรก อาจารย์มองว่า การ ผ่านพ้นปัญหาหลายๆเรื่องมาเยอะมากๆเลยนะ แสดงว่า หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้ หรือ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ ที่ ที่ ที่เป็นอยู่เนี่ย คุณอาจจะเจอปัญหาหลายเรื่องมากๆ ทุลักทุเลมากๆแหละ ทีเนี้ย ไพ่เปิดขึ้นมาอย่างดีเลยนะ หลังจาก สิบห้า พฤศจิกายนเนี้ย จะได้โชคได้ลาภนะเนี่ย โชคลาภเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการงาน โชคลาภเกี่ยวกับการเงิน อืม ไพ่เดอะซันขึ้น ค่อนข้างโดดเด่นมาก เด็กจะให้โชคอ่ะ ผู้น้อยจะให้โชค บริวารจะให้โชค นะคะ เด็กในบ้าน หรือจะได้โชคจาก เอ่อ สิ่งที่เป็นเด็กที่เราเคารพนับถือบูชาอยู่ หรือเราบูชาอยู่อะนะ เช่นจะเป็นกุมารทอง เป็น อ่า ไอ้ไข่อะไรประมาณนี้ได้เลยนะ หรือลูกหลานในบ้านเนี่ยจะให้โชคนะคะ แล้วก็จะได้งานใหม่ธุรกิจใหม่เข้ามา หน้าที่การงานใหม่เข้ามา เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความสุขมากเลยนะ จะมีอิสระมากขึ้น แสดงว่าการเงินจะดีมากๆด้วย เพราะว่า เอ่อ การเงินจะทำให้คุณนั้นเริ่มต้นอะไรที่ดีๆ เออ จะทำให้มีความสุขเกี่ยวกับการเงินมากขึ้น โอ้ย มีเกณฑ์จะได้โชค จาก เอ่อ ไม่รู้ว่าจากอะไรนะ แต่ดูจากสองใบนี้ ดูจากสามใบนี้แล้วกัน อาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ มีเกณฑ์ที่จะได้ อ่า มีเกณฑ์ที่ จะได้โชค พูดง่ายๆอ่ะ โชคประจำเดือนนะคะ ไม่รู้แหละ จะไปของไทย ของไปเที่ยวประเทศลาว ประเทศเวียดนามอะไรแล้วแต่ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์สูงมากๆนะคะ แล้วก็ ถามว่า เอ่อ มีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอาจารย์ว่าดีมากๆ มีหลายเรื่องเข้ามาในชีวิต แต่ว่าอาจารย์อยากจะให้ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรหน่อยนะคะ ท่านจะได้เปิดทาง เปิดโชค เปิด เปิดลาภให้ อ่า แล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ จะได้โชคได้ลาภเข้ามาในบ้าน อืม แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังคือระวังคนโกง นะคะ ไม่ว่า เอ่อ ให้ใครยืมเงินเนี่ยยากที่จะได้คืน เราจะได้เงินในอนาคตมากกว่า จะได้โชคได้ลาภ จะได้จากการงาน การเงิน จะอะไรเงี้ย จากอนาคตมากกว่า จากคนที่ยืมไปเนี่ยจะได้คืนยากอยู่ น้อยที่จะได้คืนนะคะ อ่ ชีวิตจะเป็นอิสระมากขึ้นหลังจากวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ สองสัปดาห์หลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ค่อนข้างดีดวงค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะเรื่องสุขภาพก็อาจจะมีเจ็บออดแอดๆนะอาจจะมีแบบเป็นไข้เล็กๆน้อยๆเป็นหวัด นะคะไอเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นภูมิแพ้เล็กๆน้อยๆนะคะก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าร้ายแรงอะไรนะคะแต่เรื่องของการเงินเนี่ยปังมากๆเลยนะคะก็ถ้าจะเป็นในเรื่องของการงานก็เริ่มต้นที่ดีปังมากๆเหมือนกันนะคะสู้ๆอย่างเดียวเลยนะคะไพ่ใบแรกบอกอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนสู้ชีวิตมากๆสู้สู้ชีวิตแบบเป็นคนที่โดดเด่นมากๆส่วนมากถ้าเจอคลิปนี้จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่เก่งแกร่ง เฉียบคมสู้สุดๆในชีวิตนี้ถ้าเป็นผู้ชายมาเจอจะเป็นผู้ชายที่มีนารีอุปถัมภ์จะมีนารีที่คอยตัดสินช่วยเหลือตลอดเป็นนารีมีจะเป็นคนที่มีผู้หญิงคอยช่วยคอยตัดสินใจช่วยคอยช่วยเหลือพูดง่ายๆนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่เปิดมาดีมากๆอ่าหลังจากวันที่สิบห้าพฤศจิกายนจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้อย่างปังอย่างเฮงเลยนะคะ อย่าลืมน้อมรับคำทำนายด้วยนะจ๊ะ